อืม
เพิ่นตีเอา
เออ
บ่
เออ
บ่ครับ
อ๋อ อันตีความฝันบ่แม่
ตีความฝันน่ะแหม
โอ้ เอฟ ซี ตีความฝัน
เออ
ที่ว่าแม่
โอ๊ย มันก็เก้าหนึ่งกับหนึ่งหกเท่านั้นแหละเพิ่นว่า
แม่ฝัน
ครับ
แม่ฝันว่าจั่งใดก่อหาก่อนหั้น
ฝันอิหยังวะ
ขี่ช้าง
ฝันว่าได้ขี่ช้าง
โอ้ฝันได้ขี่ช้าง
อืม ขี่ช้างใหญ่มาเรือน ผู้เฒ่ามานำอยู่เรือนเบิดเรือนน่ะ บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ผู้ ผู้ ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าเดะ
แต่เลาบ่ได้ว่าหมู่หกเป็นเก้าเก้าสองตัวพู้นหมู่เราเว้า
เนาะแม่
เลาตีเป็นเก้าสี่
โอ้
สร้างตัวหนึ่งเนาะ
บ่
เออ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ช้าง ช้างตัวหนึ่ง
โอ้
กลับหัวหกหนึ่งหนึ่งหกตรงเป๊ะ
ป๊าดเลขออกแล้วเราก็แม่นคือกันล่ะวะ
<laughs>
<laughs> เนาะแม่ตั้นสิให้ว่าจั่งใด
อั่น อือ หานั่งเอาโลดเถาะ
เขาแฮ่งนั่งบ่ได้
พู้นเก้าอี้นำหมู่หั้นมี
ครับ
ได้อยู่แม่ ได้อยู่ เอ้า ตามนี้ล่ะ อ่ะพี่น้อง
อ่ะสวัสดีคุณแม่ตั้นนะครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เอามาตามความฝันของคุณแม่ตั้นอีกนะครับ
จ้ะ
ค่ะ
ออกบ่
เอามาตีน้ำกันเด้อว่าความฝันของแม่ตั้นถ้าเป็นฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวเลขแบบใดนะครับคงสุดท้ายได้อแม่
หือ
เอาคือจังแม่นๆคือเก่าเด้อแม่เด้อ
อือฮึ
อืม
เมื่อกี้นี่ไอ้งวดว่างหั้นน่ะถือว่าฝันแม่นอยู่ แต่ว่าเราอั่น
ตีเอาบ่ถูก
แม่ตีเลขบ่ถูก
มันตีบ่ถูกเนาะ
แม่น
แต่ว่าว่าบ้านเลขที่ อั่น หนึ่งศูนย์หนึ่งมันผัดมีหกพร้อมเด้บัดนี้
เออ ก็มีหกติหมู่หกเนาะ
หมู่หก อืม
ก็บ่ได้เว้าว่าหมู่หก
เอ้าเราก็เห็นเราบ่ได้เบิ่งฮอดป้าย
จ้ะ
บัดมาเมื่อกี้จั่งเห็นป้ายแหม
แม่นจ้ะ
อืม
พี่น้อง ป้ายเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี้
อืม
อะ
โอ้ย เสียดายเดะ
เออ
เสียดาย
แสดงว่าฝันแม่นอยู่เดะ ฝันเห็นช้างเนาะแม่เนาะ
ฝันเห็นช้าง
แล้วก็ผู้เฒ่าพร้อม
ผู้เฒ่าพร้อม
แม่น
มันต้องมีเก้าหั้นนะ
เออ
โอ้ย แต่ว่าก็
อืม
เนาะ เก้าก็มาอีหลี
มันว่าเก้าหกหือ ก็บอก อั่น ซุมเขาโทรมานำหลังน่ะแหม
เขาเจ้าว่าจั่งใด
ซื้อขึ้นซื้อลงแหน่เด้อว่ะ บอกเขาน่ะ
บ่
ค่ะ
ซุมนั้นถูกเดะซุมน่ะ
อ๋อ
ซุ
เขาเจ้า
ซุมเขาโทร
มอั่นบอก
เขา
มาบ่
อืม
เจ้าตีเป็นเนาะค่ะเนาะ
เขา อืม
อืม
เขาตีเป็นเดะซุมน่ะ เออเขาก็
เราก็ ตีอยู่แต่ว่าเราหั้นตีบ่ถูก <laughs>
บอกให้เขาซื้อขึ้นว่าซุมเขาโทรมา
ค่ะ
ตัวใดแม่ ตัวใดแม่วะ อั่น ได้เก้าห้าซั้นดอก เก้าห้าน่ะซื้อขึ้นแหน่เด้อซั้นดอก
ค่ะ อื
เท่านี้แหละบอกเขา
ม
อื
เก้าหกบ่แม่
ม
อั่น ซื้อขึ้นน่ะก็เก้าหกตั่วซื้อขึ้นซั้นดอก
มันก็เป็นเก้าหกเนาะแม่เนาะ
อืม
ผู้เขามีดวงเนาะแม่เนาะ แม่บอกให้ขึ้นเขาก็ขึ้นนำเนาะค่ะเนาะ
ขึ้นเออ ขึ้นนำเดะซุมนั้นขึ้นนำ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ ซั้นดอก เขาก็ได้แหล้วแบบนี้ซั้นดอก อันนี้แม่น่ะ
อืม
ตีบ่ถูกแหละ
ค่ะ
อืม
แต่แม่ก็เว้าอยู่ว่าผู้เฒ่าพากันนำมาเรือนเบิด บ้านเลขที่น่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หมู่หก
อืม
หั้นบ่ได้เว้าหมู่หกเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้เว้าหมู่หก
จ้า แม่นอยู่ พากันบ่ได้เบิ่งป้ายเว้าหนึ่งศูนย์
เว้าแต่หนึ่งศูนย์หนึ่งบ่แม่
เออว่าแต่หนึ่งศูนย์หนึ่งเท่านั้นแหละ
หนึ่ง จ้ะ
อืม
ก็ตาม ตามที่ว่าบ้านเลขที่น่ะแหม
ค่ะแม่
ค่ะ
เออนั่นล่ะ
แม่น ๆ
ก็บ่ได้ขึ้นหยังมากมาย ถูกก็ถูกว่ะ
เอ้า บัดนี้งวดนี้เด้แม่ฝันแล้วบ่
อืม โอ๊ย มันเลข มันถูกเลขดังเขาบ่อยากเว้า
แน่
อืม
ฝันแล้วเอาเล่าความฝันซื่อๆซั้นน่ะ
อืม
เอ้า
โอ๊ย
เล่าให้ฟังแหน่
บ่อยากเล่าแหละความฝันก็ดาย
แน่
มันเป็นจั่งใดแม่คือสิบ่อยากเว้า
มันหักถูกอันนี้มันหักถูกอันนี้เขา มันถูกอันนี้น่ะ พระราชินีนี่ก็เลยบ่อยาก
ก็บ่เป็นหยังค่ะ มันเป็นความฝันเรา
บ่ ย้านมันผิดเพิ่นบ่บ่
อีอีแม่ฝันบ่ฝันเห็นเพิ่นบ่
บ่บ่เอา ก็ฝันอยู่ ฝันเห็นพระเทพ บ่ได้ฝันเห็นพระราชินี
โอ้ ก็บ่เป็นหยังเล่าได้เราว่าฝันเห็นเพิ่น
อืม อืม
ฝันเห็นพระเทพสุดาบ่
อืม ฝันเห็นพระเทพ เพิ่นมา
บ่ค่ะ เพิ่นมาไสแม่
เออ เพิ่นมานี่แหละ มา
มาบ้านเรานี่บ่
ในวัดเออ มาวัด ในวัดนี่
มาในวัด
อืม
อ้าว
อ้าว มาหยังในวัด ก็เลยว่าเพิ่นมาหยังน้อ เสด็จมาหยังน้อ ก็ไปนั่งอยู่เฝ้า ก็มาอีหลีเดะแหละ
หึ
เพิ่นมา เพิ่นมาอีหลีอยู่เดะว่าในความฝัน
เพิ่นเสด็จ
ก็
เออ เพิ่นเสด็จมาน่ะคนก็หลายหลายมา
ค่ะ เรานั่น ดวงดีเดะแม่
เฝ้า
ถ้าฝันเห็นเพิ่นน่ะ บ่แม่นธรรมดาเดะ
แม่เอาฝันดีแท้แม่
จักอัน
ถ้ามาฝันดีแท้
จักสิตีว่าจั่งใดบัดนี้ บ่บ่จักความตีเดะฝันเห็นแนวนี้
อืม อืม ฝันเห็นพระเทพ
ฝันเห็นเพิ่นนี่เราสิมี เราดวงดีเด้อค่ะแม่ มี มีบุญเดะได้ฝันเห็นเพิ่น
อืม
แม่น
ฝันเห็นเพิ่นยังว่า
ฝันเห็นพระเทพว่าติ
แล้วก็ อือ
ค่ะ
จักสิตีว่าจั่งใดบ่จักความตีน่ะแหม
อืม
วัดนั้นบ้านเลขที่เท่าใดคะแม่
เอ๊ มันมีบ้านเลขที่อยู่ที่วัดค่ะ
มีค่ะ
มันหัก โอ๊ย มันลืมว่ะ
อืม
ลืม
ลืมบ้านเลข
อืม
จำ
ที่
ลืมบ้านเลขที่
บ่ได้เนาะแม่เนาะ บ้านเลขที่มีอยู่แต่จำบ่ได้
จำบ่ได้ จำบ่ได้
เพิ่นมาจั่งใดคะในความฝัน
เออ เพิ่น เพิ่นว่า อั่น พระเทพเสด็จมาน่ะแหม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เออ ก็เลย อั่น โอ๊ย ไปเฝ้านำเพิ่นก่อน ก็เลยย่างลงไป
ไปเข้าเฝ้าเพิ่นเนาะ
อืม
เออ ไปเข้าเฝ้านำเพิ่น เข้าเฝ้านำเพิ่นแล้วนี่เพิ่นก็มาแหล้ว ก็เลยยกขึ้นหัวจั่งซี้แหละ
อืม
<laughs> เอานกขึ้นจั่งซี้
แม่น
ก็อยู่จั่งซี้แหละ บ่เบิ่งเดะจั่งซี้ อันนี้เพิ่นมาแล้วก็สิ่งเบิ่งแหละ <laughs> ในความฝันหวาอยากเห็นน่ะแหม
<chuckles> จ้ะ อยากเห็นเพิ่น
เนาะ
น้อเราก็อยากเห็นเดะ
ปกติไอ้ตะ ถ้ารับเสด็จเราก็ต้องยกมือ
แม่น
กราบเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
ค่ะทรงพระเจริญ
เออ
นะคะ
ค่ะ
โอ๊ย
อ๋อ
ก็เท่านี้แหละฝันก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ อั่น มันตีบ่เป็นอันนี้
แต่ในความ
ซื่อซื่อ
ความชอบของแม่เดะค่ะ
ความชอบนั่น เออ มักเลขอันนี้ว่ะ
เลขชอบมีไหมแม่เลขชอบ
แม่มักตัวใด
อั่น
หึ
สี่ อันนี้ สี่ สี่เก้าสาม มัก
อ๋อเลขมัก
เลขมักน่ะ
อืม
อ๋อ
มันมักมาแต่โดนแล้ว
สี่
มันหั้นมาตรงกับอันที่ว่า อั่น อันอายุเพิ่นน่ะแหม
อ๋อ
อืม
เอออายุเพิ่นเก้าเก้าสิบอือเก้า
อายุอ้ายแม่พันปีหลวงเราบ่ค่ะ
เก้าสิบสามปีบ่แม่นบ่
แม่นค่ะแม่น
แน่ก็จั่งซั้นแหละมันตรงก็ยังว่า
หมายความว่าก่อน
แต่หากซื้อไว้ดีดี โอ้
หึ
เอา เอาไว้แล้ว
<chuckles> จ้ะๆ
เออ
บ่เป็นหยังแม่ได้เว้าได้
เออ
ๆ ได้ ช
อยู่
เออ
ไอ้ลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะแม่เนาะ
เออ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วใบ
จ้ะ
แม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
สองใบ
ค่ะ
อืม
ตัวใดแม่
ตัวนี้ล่ะ ตัวอันเก้า โอ้ สี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
อืมสี่เก้า
อืม
ซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่
สาม
สลากกินแบ่งรัฐบาลจับไว้แล้วว่าติแม่
เออ เออ
แม่มักสองตัวมักตัวใด
สองโตบ่
ครับ
ค่ะ
มัก เก้าสี่
เก้าสี่
ชอบเก้าสี่
ครับแม่เนาะ
มักแรง
เก้า
ครับเนาะเก้า
บ่แม่
สี่
สามเก้าสี่เนาะ
เออ เอาอันแปดสี่พร้อมแหน่ มัก
เก้าสี่แปดสี่
มักอยู่ซุมนำมื้อนี้ว่าสิซื้อนำนี่ล่ะ
อืม
อืมค่ะ
อืม
แม่ฝันดีแล้วน่าจะมีโชคหรอกแม่
อืม อืม
โอ้ ฝันเห็นเพิ่นนี่ยากเดะแม่ คนสิฝันเห็น แต่เราถือว่าได้ฝันเห็น เราถือว่าเรามี มีบุญมีโชคอยู่ค่ะ
นั่นแหละ
แต่ว่า เอฟซี เพิ่นสิตีเป็นตัวใดก็ให้เพิ่นตีเอาเนาะค่ะเนาะ
แม่ก็ อืม อือ บ่จัก
ค่ะ
บ่ บ่จักเลยแม่นั่นน่ะ
แต่ว่า
อือ
ตัวที่แม่ชอบนั่นคือตัวใดเกาะค่ะ
เออ สี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
อืม สี่เก้าสาม มัก
ค่ะ
เลขชอบคุณยายตั้นนะคะ
เออ
เอฟ ซี สี่เก้าสาม ส่วนเลขฝันก็ให้พี่น้องตีเอา แต่ว่าเลขของอ่าพระราชินีเนาะ
แม่น
เลขพระ
พระพันปี
พระ
ราชินี
แม่นบ่
พันปีค่ะ
พระพันปีเก้าสามนั่นแม่มักก่อนหน้าที่เพิ่นก่อน
ก่อนหน้าที่ว่าเพิ่นยังยัง
ก่อนเพิ่นสิอั่นสิ้นบ่
เพิ่นยัง ยังบ่ได้สิ้นซ้ำ มักตั้งแต่มันอันนั้น
โอ้มักแต่ต่องวดพู้นติ
อืม
ต่องวดน่ะแหม
ค่ะ
อืม
มักพู้นแหละ มันสิซื้อตัวนี้ล่ะว่าซั้นดอกคิดในใจว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะว่า
ก็เป็นอายุเพิ่นเนาะ
แม่น พอดีมันตรงกับอายุอั่นเพิ่นเนาะ
คันบัดนี้เพิ่นมาตรงกับเพิ่นบัดนี้ก็เลยบ่อยากเว้า บ่เว้าหยังเลยไผถามก็
อืม
อั่น ซื้อโลดว่าเก้าสามนั่นซั้นดอก บอกเขาเท่านี้
เป็นเลขพระ เอ่อ เป็นตัวเลขของอายุเพิ่นนะคะ
อืม
เอฟซี
อืม
ค่ะ
เอ้า คือมักแท้เพิ่นว่า มักอยู่ซั้นดอก
เก้าสิบสามพรรษา
สิซื้อตัวนี้ล่ะซั้นดอก
ก็บ่แน่เดะ
อืม
งวดนี้อาจจะเป็นโชคลาภกับหลายๆคนบางคนก็อาจจะไปหยิบ
เก้าสามเก้าสองนี่ล่ะ
บางคนอาจจะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะแม่เนาะ
ซื้อเลยเก้าสามเก้าสองนี่
เพราะว่ามันเลข
อืม มักเก้าสองเก้าสาม
มงคลนะ
มักมักอันเลขอันนี้ เก้าสองเก้าสามมันต้องมีสองล่ะ คันวิ่งวิ่งเลยสอง
ค่ะ
<laughs> สองกับเก้านี่
<laughs>
วิ่งเลย
ตามแม่นะคะพี่น้อง วิ่งเลยแม่ว่า
ค่ะ
ถ้าจับคู่นี่เก้าสองเก้าสามจัดไปเลยเนาะแม่เนาะ
อืมเออ จัดไปเลยเก้าสองเก้าสาม
สามตัวตัวใดก็แม่ย้ำแหน่
อัน ตัวใดก่อนแล้วว่าว่างั้น ลืมแล้ว มันเป็นคนลืมไวน่ะนะ
สี่เก้าสาม
แม่ต้องจดไว้
เออ ว่ะแม่นอยู่เดะ
ครับ
แล้วก็เก้าสามเก้าสอง
อื
เออ
ครับ
ม สี่เก้าสาม สี่อยู่หลักร้อยบ่แม่
ท้ายวิ่งไงวิ่งสองมาแม่สองมาแม่มาแม่เนี่ยเด็กแม่ชอบนะครับ ประกอบกับคุณแม่ฝันดีนะครับ
อืม
สายวิ่งสายหลุดคุณแม่ตันบอกให้ว่าให้วิ่งสองเพราะว่าคุณแม่ฝันเป็นสิริมงคลนะครับฝันเห็นพระเทพนะครับ
บ่ เลาว่าเก้านำบ่แม่
เออ เก้า อันนั้นลงเลยเก้าก็ เก้าพร้อม สองพร้อม
วิ่งเก้า
มันเลมันก็เลขเก้าสองมันก็มี
อ๋อ
เอ
เนาะ
อ
วงกลมให้เลยเนาะแม่เนาะ
เออ
ตัวเด่นน่ะนะแม่ ตัวใดคะ
เด่นหมดซุตัววงไว้หมดแล้ว
อือสอง อืม วงไว้หมดแล้วน่ะ
<laughs> เอาไว้เบิดแล้ว
อืม
คือบ่อัน
กันไว้เนาะแม่เนาะ
อืม เอาแต่เก้าสอง
เอา
เอาตามนี่ล่ะ
เก้าสาม
เอาซ้ำนี้จะบ่หลายตัวเนาะแม่เนาะ
เนาะ เท่านี้แหละ
ครับ
ถ้ามันถูกก็คือถูกอะนะ
ครับ
ถ้าว่าฝันดีก็โอ้
เขา
ก็ดีแหละ
เขาถือว่าฝันดีฝันเป็นสิริมงคลแล้ว
ค่ะ
แม่นค่ะ
ฝันเห็นพระเทพ
ฝันดีมี
ฝันเห็น
ฝันเห็นพระเทพ
โชคลาภนะคะเดี๋ยวดูตัวเลขนะคะ
เบื้องสูงเรานี่เพิ่นถือว่าเป็นสิริมงคลแก่เรา
ความฝันของแม่ตัน
สาธุเนาะแม่เนาะขอให้โชคดี
สาธุแหละ เออสาธุแหละ
ครับ
อืม
เอาเอา เอฟ ซี บ้างแม่แม่
นะคะ เอฟ ซี เบิ่งสักก่อนเพื่อเพิ่นมักนำเฮา
อืม
อันนี้จิตใจของแม่ชอบนะครับ
อืม
สี่เก้าสาม นะครับ กับเก้าสอง
อืม ถูกต้อง
อ่ะแม่หันมานำเดี๋ยวเด้อเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี ของแม่ตั้นฝันแม่นงวดที่แล้วนะคะ ความฝันของแม่นี่เลขเก้าก็เข้านะคะ แล้วก็ความฝันเกี่ยวกับบ้านบ้านเลขที่แม่บอกบอกไม่หมดนะคะ บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็จะมีหมู่หกแม่ลืมบอกหมู่หกเนาะ
ค่ะ
นะคะ ถ้าแม่นว่าจับมาใส่กันมันก็จะเข้าอยู่หกหนึ่งแต่ว่าบอกไม่หมด
แม่หันมาทางนี้จักหน้อยเนี่ยนั่นละบัดนี้ ความฝันของแม่คุณแม่ตันนะครับ
งวดนี้นะคะตามนี้เด้อพี่น้อง
ถือว่าแม่ตันเพิ่นกับฝันเป็นสิริมงคลนะครับฝันเห็นพระเทพ แต่เพิ่นกับบ่ได้ตีนะครับกับความฝันเห็นพระเทพนะครับ แต่แม่เพิ่นมักโตนี่ครับสี่เก้าสาม เก้าสองนะครับจะเน้นเป็นพิเศษนะครับ เก้าสี่แปดสี่ เก้าสามกายะลึอย่าตัดทิมนะครับเด้อห้ามตัดทิ้งนะครับเพราะว่าเลขว่าหลายโตนะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ